หกสิบหกสิบครับ
ลูกเต๋าเลย
ใช่ครับ
เออ
บางบางตู้ด้านหน้าจะจะจะหกสิบแต่ลึกไปแปดสิบอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้แค่ลึกแค่แปดแค่หก
แล้ว โอ้ฟังแรมนี่ได้ใจจริงเลย
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยละกันครับ
มาครับพี่น้องก็ หลายคลิปแล้วนะครับผม ที่ว่าจะขอฟังเสียงเจ้า ตู้ของช่างออยนะเขาเรียกตู้อะไรนะเจ้าพายุบ่สิบแปดนิ้วที่ใบเล็กที่สุดในโลกว่าอย่างนั้น อืมนะถ้า
พายุหกสิบ
ถ้าตระกูลถ้าตระกูลอ่าสุญญากาศนะ
เอ่อพายุหกสิบ
เออ
อันนี้คือ
ถ้า
ตัวแรกที่ออกแบบและผลิตขึ้นมาเลย
ครับ แต่ถามว่ามันใบเล็กไหมก็ใบเล็กจริงพี่น้องถ้าว่าเรา
อันนี้ ครับ
เราเอาตามสไตล์ของสุญญากาศนะครับแต่ถ้าว่าเป็นหน้าเปิดมันก็ทำได้เล็กกว่านี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ
ครับ หก หน้าเปิดบางตัวใหญ่กว่านี้ครับ
ใช่ไหม
อันนี้เล็กกว่าตู้สิบห้าด้วย
เออ
ดูดู
ขนาดขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่
สูงหกสิบหรือหกสิบ
อ๋อ
หกสิบหกสิบครับ
ลูกเต๋าเลย
ใช่ครับ
เออ
บางบางตู้ด้านหน้าจะ จะจะหกสิบแต่ลึกไปแปดสิบอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้แค่ลึกแค่แปดแค่หกสิบ
แล้ว การวางดอกสไตล์เป็นยังไง
ก็ต้องซื้อไปแกะดูครับ
ยี่กลัวเขากบอีก <laughs> วางวางดอกนี่คือสุญญากาศร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่าเป็นหน้าเปิด
คือ
ยังไง
เป็นอ่า
กึ่งสุญญากาศกึ่งหน้าเปิดหรือยังไงอธิบายหน่อยสิเดินไปนู่นเฉยเลย <laughs> คิดบ่นั่นนะ
บอกยังไม่ได้ครับลูกค้าต้องต้องซื้อไว้
อี อีนะหวงสูตรจริงๆเลยนะเอาก็ น่าจะคล้ายๆเทอร์โบอ่ะพี่น้องหน้าตัดตรงเลยครับแต่ช่างออยตัวนี้ คิดเองทำเองผลิตเองขายเองเออ อ่ะก็ขำขันกันไปครับพี่น้องนะครับพอแต่ได้ฟังแต่ก็ เคยไป demo แล้วนะหลายท่านก็อาจจะเคยไปฟังนะอาจารย์เนาะ นี่อยากให้ผมได้ฟังมากเลยก็อาจารย์แกโตให้แบบให้ได้ยินเลยนะครับ นี่วันนี้อุปกรณ์เราใช้ก็จะเป็น mix อัลโต้ มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
มือสองครับ
มือสองโอ้โหสภาพสวยมากเลยขอซื้อขายไหมเนี่ย
ขายแล้วครับพอดีว่าจะจัดชุดเนี่ยสี่คูณสี่ที่จะส่งวันที่ยี่สิบสี่นี้แหละ
อ่า ชอบมากเลยในรุ่นนี้ อ่าลูกค้าจัดชุดนี้ไปเลยบอก
ใช่ครับ
เป็น power ก็จะเป็นตัว Audio Jockey
ชุดนี้ เลย อ่า
สามพันหก ไอ
ครับแล้วก็
แล้วก็เป็น ที เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์สี่ ไอ
ครับ
อ่า
ที ดี เค
ที ดี เค อืม ส่วนคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นในส่วนของ ดี บี เอ็กซ์ ไปเลย Driver Rack พี เอ
ครับผม
อ่า ที่ลูกค้าจัดเป็นชุดไหน
ชุดสี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่เบสสี่กลางสี่
ใช่เบสเป็นพายุเนี่ยครับ แล้วก็กลางจะเป็นพายุตัวนั้น
อ่า แล้วดอกที่ใส่ให้ลูกค้าไปเป็นตัวไหนอาจารย์
ดอกที่ใส่ให้ลูกค้าครับ
ครับ
จะเป็น เอ็น ที เอส แชมป์ครับ
อ่าสิบแปดนิ้ว
ดอกใช้แค่ดอกแปดร้อยวัตต์นะครับ
อืม เฮ้ยดังดีเนอะส่วนเสียงกลาง
เสียงกลางจะใส่เป็น บี เอ็ม
บี เอ็ม
ครับผม
อันนี้ แจ้งงบได้ไหม
หึ
ชุดนี้ที่ลูกค้าจัดชุดเต็มขนาดนี้ไปอะ
อ่างบงบแสนสี่แต่เป็นมือสองนะครับ
แสนสี่มือสองสี่คูณสี่
ครับผม
โอ้โหนะ เออเดี๋ยวเช็ดเลนก่อนเดี๋ยวตอนเปิดเดี๋ยวแรงเบรกกระแทก แล้วลูกค้ามาจากไหนทำไมถึงมา สนจิตสนใจแล้วให้เราได้จัดให้
ลูกค้าเป็น เจ้าของกิจการอยู่กรุงเทพครับ ทีนี้เขา
ได้มาฟังอย่าง
เขามาฟังแล้วครับ เปิดให้ฟังแค่สองใบ มัดจำเลย
อืม
จะเอาสีเลย
เฮ้ยแล้วให้จัดชุดให้ด้วย
ครับ ใช่ครับ เอาอุปกรณ์พวก ทุกอย่างเลยครับ power amp แล้วก็พวก
แต่ cross โอ้ย mix mix นี่เป็น analog manual แบบนี้เลย
ใช่ mix ก็เป็นตัวนี้เลยครับ
อ๋อเขาเอาแบบนี้
ใช่ครับ เพราะว่างบเขามาประมาณนี้เนาะ
เออ
ครับ จริงๆผมอยากจัดเต็มให้กว่านี้ แต่ว่างบประมาณนี้ก็ แต่ผมก็จัดของคือสเปค ดีๆให้เลย
ตัวตัวนี้คือไม่ใช่นะตัวนี้ตัวนี้คือไม่ใช่ตู้ตัวนี้ใช่ไหมที่จัดให้เป็นตู้ใหม่เลย
ดอก ก็ ใช่เป็นตู้ใหม่เลย ก็คือแต่ผมก็ใช้ออกสนาม
อ๋อ
demo มาหลายสนามแล้วเลย
ครับแล้ว วางกับพาเลทอย่างนี้บอกหรือว่ามีทัดมีนั่งร้านได้ไหม
มีจะมีจะมีทัดให้ครับ
อ๋อเอาสนใจ อยากได้ชุดเจ้าพายุของเท่าแก่โอยก็จัดได้พร้อมยัง เพลงอะไรได้นะ
ฮะ
เฮ้ใจเย็นๆนะกับเพลงอ่ะ เอ่อเอาเป็นตัวไหนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ไหม อืมตัวไหนดีแสดงสดอะ เดี๋ยวก็เรียบร้อยทั้งคลิปเลยนะอาจารย์ คลิปนี้ก็สบายๆเด้อพี่น้องนะฮะพวกเราไม่ใช่มืออาชีพอาจารย์ <laughs> พวกเรามือสมัครเล่นนะครับก็อีกเจ้าหนึ่งแบรนด์หนึ่งนะครับอาจารย์ออยก็เนี่ยแหละครับผม ถ่ายมือสองด้วยแล้วก็มีตู้แบรนด์เป็นของตัวเองก็จะเป็นเจ้าพายุสิบแปดนิ้วใบเล็กจริงๆครับพี่น้องนะลองเปิดใจดูครับผมถ้าชื่นชอบมาลองฟังกันได้เหมือนเจ้านี้ที่เขาให้จัดให้แสนกว่าครับพี่น้องสี่คูณสี่ ฟังสองเพลงรู้เรื่อง ชุดนี้ต้องใช้ step down ไหม
ไม่ไม่ต้อง
ยะ
รองเข้ามาจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับโซโล
โอ้ โห เอาละเว้ยเอาละเว้ย โอ้กลางแหลมนี่โป๊ะโป๊ะเลยพี่น้อง
ไฟไม่พอนะ
เออ โอ้กลางแหลมนี่ได้ใจจริงเลย อันนี้เล่นกี่ทาง ถามบอก อ๋อก็แปลว่าตัว ที ดี เค นี่ขับกลางแหลม ถูกต้องไหม โอ้ได้เรื่องเลยครับพี่น้อง <laughs> เจ้าเลย
รอบนี้สามชาครับพี่น้องครับ ยังอยู่ต่อกับพวกเรา
เออแค่นี้ก่อนเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องกลางแหลมเล่นโหดมาเอานี่เล่นสารทางบอก
มา ใช่ครับ
โอ้โหนะพอแต่เร่งแบบ ฟ้าแลบฟ้าลั่นเลย
ไม่มี
อืมจวดอย่างเดียวเลย เออนะฮะได้เรื่องของเขาเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า พายุของเขานี่ใบเล็กกระทัดรัดอุ้มหนีได้สบายเลยครับพี่น้อง สนใจตู้เปล่าขายยังไงดีลูกพี่
อะ
ใครสนใจตู้สูตรของท่าน
ตู้เปล่าใบละ สามพันเก้าร้อย บาทครับ
สามพันเก้าร้อย บาท
แต่ว่าผมอยากขายเป็นเซ็ตมากกว่า
อืมอ๋อไม่ยอมมาเอาอีกเหรออ๋ออ๋อลุย โอ้พอแล้ว โอ้นะเดี๋ยวก็ทหารลงนะ <laughs> อ่ะโอเค อู้นะเพิ่งจะได้ฟัง
โอ้
ไม่ธรรมดาจริง
ตั้งเครื่องตั้งเครื่องยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย
ๆอืมใช่ไหม
เมื่อกี้ปล่อยแรมเยอะไปหน่อย
เออไม่ได้หรอกนี่อย่างนี้แหละของแท้ <laughs> อ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมคลิปนี้ก็มืดแล้วครับพี่น้องแสงไม่พอแล้ว นะฮะก็สนใจติดต่อสอบถามได้ หรือใครที่อยากจะขายเครื่องเสียงมือสองติดต่อมาได้เนาะอยากจะให้จัดชุดให้ก็ ติดต่อช่างออยมาครับผมไปพี่น้องผมไปแล้วไม่งั้นนี่ไม่หยุดเปิดสักทีแล้วนี่นะของแรงของแรงขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ไปลุยไหมนี่นะของเขาดีจริง
ไอ้ พวกเพลง demo ไม่โดนลิขสิทธิ์เลย
ๆนี่ไม่เหลือหรอก